ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านร่องปอ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบหก คน เป็นนักเรียนระดับประถมวัย สิบสาม คน และระดับประถมศึกษา สามสิบสาม คน มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน เป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านร่องปอ มีจำนวนห้องทั้งหมด เจ็ด ห้อง มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม โรงอาหาร และอาคารอเนกประสงค์ ที่มีสภาพปลอดภัยพร้อมใช้งาน ข้อมูลครูผู้สอน ระดับชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม นางพนารัตน์ สุตันคำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวนันพัฒน์ ภาชนะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวสวนิต อินตะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวชมัยพร เชียงมูล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวขนิษฐา ขัตติ เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวอนิภา เผ่าปินตา นักการภารโรง นายสมเดช ชอบจิต สภาพบริบทสถานศึกษา ความสะอาดเรียบร้อยและความปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศภายใต้แนวคิด โรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ความสะอาดเรียบร้อยและความปลอดภัยของสนามกีฬา ความสะอาดเรียบร้อยและความปลอดภัยของสนามเด็กเล่น ความสะอาดของห้องน้ำ มีการจัดการเรียนการสอนทุกห้องเรียน นักเรียนทุกคนได้รับอาหารกลางวันที่ถูกสุขลักษณะ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินการคัดกรองผ่านกระบวนการเยี่ยมบ้าน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีการจัดหา ผลิต และใช้เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ในการพัฒนาผู้เรียนตามความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดพะเยา โรงเรียนมีการนำผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้จัดทำโครงการบรรจุในแผนการปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องเรียนระดับปฐมวัย มีการจัดมุมประสบการณ์ต่างๆให้แก่นักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ตามแนวคิด ไฮสโคป ห้องเรียนระดับประถมศึกษา มีการจัดป้ายนิเทศที่เสริมความรู้แก่นักเรียน จัดบรรยากาศทุกห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning ในหลากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนโคดดิ้ง บูรณาการร่วมกับวิชาอื่นๆ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน อาทิเช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานคุณธรรม เป็นต้น โรงเรียนจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที โอ เบค เนื่องจากมีครูไม่ครบชั้น และไม่ครบวิชาเอก โรงเรียนดำเนินการสำรวจแววความสามารถพิเศษของผู้เรียน ด้วยระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษทางอิเล็กทรอนิกส์ให้กับนักเรียน เพื่อนำผลมาวางแผนการจัดการเรียนการสอน หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีการนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ มีหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา เพื่อทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นช่วงปิดภาคเรียน ผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น และครูที่มีความถนัด เพื่อเป็นการฝึกฝนทักษะที่จะสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมได้ในอนาคต ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง การบูรณาการเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน อันจะนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป มีการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ การจัดมุมประสบการณ์ต่างๆของห้องเรียนปฐมวัย การจัดกิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย นักเรียนโรงเรียน banrongpor ได้รับการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ผ่านวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนได้รายงานการประเมินตนเองหรือ ซา และได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำสู่แผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งได้จัดทำแผนการนิเทศภายใน และดำเนินการนิเทศภายในตามไทม์ไลน์ จัดทำแผนเผชิญเหตุ และแผนป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินงานตามนโยบายอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss Recovery มีโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดครูที่มีความรู้ ความสามารถ หรือมีประสบการณ์ด้านการสอนภาษาไทย เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนระดับชั้น ป หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนาผู้เรียนอีกทาง
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และหากมีข้อเสนอแนะในการนิเทศ โรงเรียนยินดีที่จะนำไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป